สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ สวนคุณชายบอนสีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวสมาชิกของสวนคุณชายบอนสีทุกคนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะขึ้นเบอร์โทรและ ID ไลน์ไว้ที่หน้าจอตลอดคลิปเลยนะครับ ลูกค้าบางคนแอดไลน์ได้สามารถแอด ID ไลน์มาเลยนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็จะให้ไว้นะครับ ช่องทางการติดต่อจะแปะไว้ที่หน้าคลิปนี้เลยนะครับ ส่วน ใครนะครับ สนใจกระถางไหนวันนี้จะมาปล่อยเป็นตะกร้านะครับ ให้เป็นตะกร้าเลยมีทั้งหมด 18 ตะกร้านะครับ จะให้ราคาเบาๆนะครับ ค่าส่งเหมาๆนะครับ 60 บาทไม่บวกเพิ่มนะครับ เหมาส่งเลยพี่จะเอา100ต้น 10 ต้น100ต้นนะครับ วันนี้พ่อค้าส่งให้แค่ 60 บาทไม่บวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าจดมาแล้วก็บอกนะครับว่าจะเอาตะกร้าเบอร์ไหนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไล่ทีละเบอร์ให้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถบอกเบอร์ได้ว่าเอาตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 นะครับ บอกได้เลยนะครับ ลูกค้าจ๋ามีทั้งหมด 18 ตะกร้านะครับ วันนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับ เพราะว่าวันนี้แต่ละตะกร้านะครับ คุ้มสุดๆนะครับ ปกติแล้วนะครับ ไม้แต่ละต้นนะครับ ต้นอย่างต่ำต้อง200 ถึง 300นะครับ ตะกร้าหนึ่งก็เกือบพันบาทแล้วนะครับ วันนี้เรามาปล่อยให้ในราคาหลักร้อยนะครับ ถูกมาก 1ตะกร้าจะมีอยู่ 4 ต้นนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ พี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ <coughs> เริ่มจากนะครับมานะครับ ตะกร้าที่1นะครับ เริ่มจากตะกร้าที่1เลยนะครับ นี่นะครับ ตะกร้าที่1นี่โหสุดยอดนะครับ ตะกร้าที่1นะครับ มีเจ้าจักรพรรดิ1ต้นนะครับ อันนี้บอนกาบดาราพันธ์โตขึ้นคือสวยมากนะครับธาตุบางแก้วนะครับ1ต้นนะครับ เป็น3ต้นเนาะอันนี้ไม้เก่าน่าเก็บเลยนะครับ อันนี้ เทพนรสิงห์นะครับ สวยมากนะครับ กัดสีมาแล้วนะครับตะกร้านี้นะครับ ตะกร้าที่1เนาะ ลืมแจ้งไปนะครับ วันนี้โปรดีโปรเด็ดนะครับ เราขอปล่อยให้ลูกค้าในราคาตะกร้าละ290 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ปล่อยให้ในราคา 290 บาททุกตะกร้านะครับ ลูกค้าจดเบอร์ตะกร้าไว้เลยชอบต้นไหนเนาะ ชอบตะกร้าไหนบอกเบอร์มาได้เลยนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ หรือโทรได้นะครับ เดี๋ยวตามเบอร์โทรกับไลน์จะขึ้นหน้าจอนี้ไปเรื่อยๆ จนจบคลิปเลยนะครับ แล้วพ่อค้าก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์โทรและID ไลน์นะครับ นะครับ ผ่านไป1ตะกร้านะครับ ไปที่ตะกร้าที่สองนะครับพ่อค้าจะไปเรื่อยๆนะครับ ตะกร้าที่สองนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ ตะกร้าที่สองนะตะกร้าที่สองนะครับม้าแก้วสวยๆเลยหนึ่งต้นนะครับโหเทพสายลุงต้นนี้นะครับโคตรแค่ต้นเดียวก็คุ้มแล้วพี่นะครับด่างๆเลยนะครับหนึ่งต้นนะครับอ๋อตัวนี้ป้ายสวยเนาะองค์หญิงทอฝันนะครับ สวยมากหนึ่งต้นนะครับอันนี้นะครับ ศิรานักปราชญ์นะครับ เป็นฟอร์มพุ่มๆเลยหนึ่งต้นนะครับทั้งหมดสี่ต้นนี้นะครับ ตะกร้าที่สองเนาะ290 บาทเหมือนกันนะครับ ทุกตะกร้าเลยวันนี้ 18 ตะกร้าราคาเดียวกันหมดเลยคือ 290 บาทนะครับ ผ่านไป 2 ตะกร้าแล้วนะครับ ต่อไปตะกร้าที่ 3 นะครับ พ่อค้าจะไล่ไปเรื่อยๆเนาะคลิปนี้อาจจะ เหมือนเราซื้อของกันปกติเลยเนาะ <laughs> มันจะไล่ไปเรื่อยพ่อค้าจะ มาให้เรื่อยๆนะครับ ตะกร้าที่3นะครับตะกร้าที่3ก็จะมีองค์หญิงทอฝันหนึ่งต้นนะครับอันเนี้ยแพงเลยนะครับ เทพสายลุงแผงด่างเหลืองด้วยสวยนะครับ ตัวนี้ผ่าจากเทพสายลุงแล้วมันแผลงนะครับ ตัวนี้รอตั้งชื่ออยู่นะครับ นะครับสีวิเชียรบุรีกระดูกดำสวยมากนะครับหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ นางวิชุดาป้ายสวยมากนะครับ ไม้เก่านะครับหนึ่งต้นทั้งหมดสี่ต้นนี้เอาไปกระถางนี้ก็290 บาทเหมือนกันนะครับ ตะกร้าที่3เนาะ ชอบตะกร้าไหนจดไว้เนาะลูกค้าจ๋า ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตะกร้าที่4นะครับ ตะกร้าที่4นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกไม้ ด่างแดงนะครับ ไม้ต้นนี้มีอนาคตแน่นอนเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าสวยมากโตขึ้นนะครับหนึ่งต้นนะครับ วิมานชมพูนะครับ สวยมากต้นนี้เป็นใบแบบใบหอกนะครับยาวๆเป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับ เป็นพุ่มเลยนะครับหนึ่งต้นนะครับ อันนี้เสน่ห์ดารานะครับ ของแค่เสน่ห์ดาราก็คุ้มแล้วนะครับพี่290เพราะเสน่ห์ดาราต้นนี้ถ้าขายอยู่ต้นละ390แล้วนะ แล้วก็ราชาวดีอีกหนึ่งต้นนะครับตะกร้านี้เนาะทั้งหมด4ต้นนะครับ ตะกร้าที่4นะครับ ดูไว้เนาะถ้าชอบบอกได้นะครับ ตะกร้าที่4เนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปมาที่ตะกร้าที่5นะครับโอ้ตะกร้าที่5ก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาที่ต้นนี้คือเจ้าสัวนะครับ สวยมากนะครับ เจ้าสัวหนึ่งต้นนะครับ มีแต่ไม้ดีๆเลย เพชรจอมทองหนึ่งต้นนะครับ อันนี้นะครับ เทพอักษรานะครับด่างๆเลยหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ไก่เศรษฐีนะครับ นี่สวยมากนะครับ ไก่เศรษฐีเนาะหนึ่งต้นตะกร้านี้นะครับ ตะกร้าที่5นะครับ ชอบตะกร้าที่5จดไว้นะครับ290 บาทเหมือนกัน ทุกตะกร้าราคาเดียวเลยวันนี้290ทั้งหมดนะครับ290เท่านั้นนะครับตะกร้าที่5ผ่านไปนะครับ มาที่ตะกร้าที่6นะครับ ตะกร้าที่6นะครับ ลูกค้า ตะกร้าที่6นั้นมีคุณหญิงทองม้วนเนี่ยสวยมากนะครับกำลังม้วนเลยนะครับ แล้วก็ กระบี่นายร้อยด่างๆเลยนะครับกระบี่นายร้อยนะครับ แล้วก็ชายชนนะครับ แดงๆเลยชายชนแดงสวยมากนะครับ แล้วก็มาที่โอ้กระถางนี้มี2ต้นนะครับสวยมากนะครับตัวนี้ศิลานักปราชญ์เนาะ มีอีกต้นอยู่ข้างล่างโอ้โหกำลังมาเลยสวยมากนะครับ ตะกร้านี้ตะกร้าที่6นะครับ290 บาทเช่นกันนะครับ ตะกร้าที่6นะจดไว้นะครับเผื่ออยากได้ตัวไหนจะได้รู้ ตะกร้าที่7นะครับ ตะกร้าที่7นั้นนะครับ ตะกร้าที่7นั้นนะครับจะมีนะครับ โอ้ เทวีศรีวิชัยนะครับอันเนี้ยจำนวนยังน้อยนะครับคนตามหาเยอะไม้ตัวนี้แพงเทวีศรีวิชัย1ต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แก้วการดานะครับ1ต้นนะครับไม้ใบกลมนะครับของอาจารย์ปอนะครับ อันนี้อาจารย์คงนะครับป้ายสวยๆเลยอาจารย์คง1ต้นนะครับแล้วก็พระยาขอมนะครับสีเข้มๆเลยหูตะกร้านี้สุดๆเลยนะครับตะกร้าที่7นะครับใครชอบตะกร้าที่7ทักมานะครับแคปหน้าจอมานะครับ ตะกร้าที่8นะครับวันนี้นะครับทุกตะกร้าราคาเดียวนะลูกค้าคือ290 บาทนะครับ290ทุกตะกร้านะครับราคาเดียวเลยนะครับลูกค้าดูเอาชอบตัวไหนหรือจะเอาหลายๆตะกร้าก็จดเบอร์ว่าเอาเบอร์ไหนเบอร์ไหนบ้างนะครับ เรามาถึงตะกร้าที่8นะครับ ตัวนี้นะครับบัวหิมะนะครับ บัวหิมะต้นนี้ผ่าจากบัวสวรรค์เนาะสวยนะบัวหิมะโตขึ้นนี่โคตรสวยเลยนะครับสวยกว่าบัวสวรรค์อีกนะครับ1ต้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับด่างๆเลย ศิลาหุ้มทองด่างนะครับ1ต้นนะครับ มาที่ต้นนี้คือวังพิกุลสวยมากนะครับวังพิกุลเป็นไม้แพงนะต้นนี้ถ้าขายเดี่ยวๆเลยนะครับจะอยู่กระถางละ450นะวังพิกุลแต่วันนี้ให้จัดโปรให้นะครับอันนี้นางวิชุดานะครับ1ต้นทั้งหมด4ต้นนะบอกแล้วนะแต่ละตะกร้านะครับไม่ต่ำกว่าหลักพันนะครับถ้าขายแยกนะถ้าขายแยกเป็นต้นๆนะได้เงิน ก็คือแบบตะกร้าละเป็นพันนะครับวันนี้ให้ลูกค้าดูที่290 บาทนะครับนี่กระถางที่8นะ นี่นะ ตะกร้าที่8นะครับ มาต่อที่ตะกร้าที่9นะครับ ตะกร้าที่9นะครับ จะเป็นม้าแก้วนะครับ1ต้น ม้าแก้ว1ต้นนะครับ สวยๆเลยนะครับม้าแก้วนี่สวยนะโตขึ้นคือสวยมากนะครับ ม้าแก้ว1ต้นนะครับ ต่อด้วยเทพเทวฤทธิ์นะครับ เทพเทวฤทธิ์1ต้นนะครับ ป้ายสวยเลยนะครับ เทพเทวฤทธิ์1ต้นนะครับ มาที่องค์หญิงทอฝันนะครับ องค์หญิงทอฝัน1ต้นนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้แบบตัวนี้คือสวยมากดูหน้าไม้นะครับ ตะกร้านี้เอาไป อันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ ตะกร้าที่9นะครับ สนใจตะกร้าที่9บอกได้นะตะกร้าที่9นี่สวยมากเลย ดูลูกไม้อย่างสวยเลยต้นเนี้ย สวยมาก นี่ตะกร้าที่9นะครับ ต่อไปนะครับตะกร้าที่10นะครับ มาถึงตะกร้าที่10นะโอ้อันนี้ก็ลูกไม้นะครับต้นนี้คือลูกไม้ตัวนี้สวยมากนะครับ สีมันจะมีแบบประมาณ 7-8 สีเลย แล้วก็จะเป็นปลาคาร์ฟมันเป็นปลาคาร์ฟใบมันจะออกทรงกลมๆแล้วก็มันจะมีสีประมาณ7สีอยู่ในใบในต้นนะครับ ใครได้ไปคือคุ้มมากเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ องค์หญิงทอฝันอีก1ต้นนะครับ โอ้บูรพาราชันนี่ก็คุ้มแล้วนะ290เนี่ยพอต้นนี้ก็ราคา350แล้ว บอลกาบพรสวงนะครับ สวยมากนะครับพรสวงนะอีก1ต้น ตะกร้าที่10นะครับ นี่นะดูไว้สวยๆเลยนะครับ ชอบตะกร้าที่10ก็ ทักมาบอกได้นะครับ290ทุกตะกร้านะครับ ลูกค้าทุกตะกร้าเลย ต่อไปนะครับ ต่อไปตะกร้าที่11นะครับ ตะกร้าที่11นี่คือแบบโอ้โหสุดยอด ตะกร้าที่11นะครับ ลูกเจ้าวังนะครับ สวยมากเลย1ต้น เล็บมังกรด่างๆเลย1ต้นนะครับ สีธัญญะนะครับ สวยนะสีธัญญะเหมือนแบบเม็ดๆสวยมากบอกเลยอันนี้คือมหาราชป้ายนะครับ ต้นเบลเลอร์เลยลงกระถาง10 นิ้วได้นะครับ ป้ายสวยอีก1ต้นตะกร้าที่11นะ290เช่นกัน ลูกค้าจ๋า290เช่นกัน ตะกร้าที่11นะครับ ต่อไปตะกร้าที่12นะครับ ตะกร้าที่12นะครับ ตะกร้าที่12มีเสน่ห์ดาราอย่างที่บอกนะครับเสน่ห์ดาราเนี่ยต้นเดียวคือคุ้มเลย300กว่าบาทแล้วนะครับ แก้วการดา1ต้นนะครับสวยมากนะแก้วกันดาไม้อาจารย์ปอนะครับ อันนี้สีวิเชียรบุรีหูกระดูกชัดมากนะครับ ปีกหงนะครับต้นนี้นะครับปกติขายอยู่ต้นละ450เลยนะณปัจจุบันนะครับ แค่นี้ <laughs> บอกแล้วตะกร้านี้ประมาณเป็นพันกว่าบาทนะครับ แต่ละตะกร้าไม่ต่ำกว่าหลักพันนะครับจริงๆนะครับนี่ตะกร้าที่12นะครับลูกค้าจ๋า ตะกร้าที่13นะครับ มันมีทั้งหมด18ตะกร้านะ ไล่ให้ดูนะครับ ตะกร้าที่13นะครับเบอร์13นะครับว้าว อันนี้นะครับเพชรราชาด่างมาเลยนะครับเปิดด่างมาเลยนะเพชรราชา1ต้นนะครับ เล็บมังกรด่างๆเลย1ต้นนะครับโอ้โหลูกราชาวดีปลาคาร์ฟเปิดมาแล้วนะครับราชาวดีกับธาตุบางแก้วผสมกันนะต้นเนี้ย โอ้โห1ต้นนะครับ อันนี้นะครับสายพระเนตรสวยมาก1ต้นนะครับโอ้ตะกร้านี้บอกเลย <laughs> ใครไม้แต่ละตะกร้านะที่ทำมาเนี่ยคุ้มทุกตะกร้าเลยอ่ะพี่ถ้า290นะครับ พี่ๆได้ไปคุ้มเลยเนี่ยตะกร้าเบอร์13นะ อันนี้ตะกร้าเบอร์13นะครับสุดยอดนะครับลูกค้าจ๋า ต่อไปเบอร์14นะครับใกล้แล้วนะใกล้จะครบ18ตะกร้าแล้วนะใครสนใจอันไหนก็ เห็นคลิปแล้วให้รีบทักรีบโทรนะ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าจัดเป็นเซตนี่คือแบบมันคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าคำนวณมาแล้วนะครับว่าลูกค้าคุ้มอยู่แล้วเพราะว่า ตะกร้าหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทนะครับ ถ้าขายแยกนะครับวันนี้เราจัดโปรให้เนาะ เบญจรงค์น้ำทองด่างสวยมาก1ต้นนะครับ บัวหิมะนะครับ1ต้นโอ้โหเป็นกอเลยต้นนี้นะครับ ว้าวป้ายมาสวยมากนะครับนางวิชุดา1ต้นนะครับนางวิชุดา โอ้เพชรอุดมทรัพย์นะครับเพชรอุดมทรัพย์ต้นนี้ด่างสวยนะครับอีก1ต้น บอกแล้วนะครับแต่ละตะกร้าไม่ต่ำกว่าพันนะครับลูกค้าได้ตะกร้าไหนคือคุ้มทุกตะกร้า ราคานี้รีบนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ ใครเห็นก่อนรับรอง เอาไปก่อนแน่นอนรีบนะเห็นคลิปแล้วรีบโทรนะครับ อันนี้ตะกร้าที่14นะครับลูกค้าจ๋าตะกร้าที่14 ต่อไปนะครับ ตะกร้าที่15นะครับ ว้าว ตะกร้าที่15นี่ก็ไม่เบาเลย เทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยๆเลย1ต้นนะครับ งามวงวานนะครับ เห็นไหมเปิดป้ายเปิดด่างมาเลยนะครับ1ต้นนะงามวงวาน นะครับ ลูกไม้ตัวนี้นะครับบอกไหมเห็นไหมสวยมากนะครับ เนี่ยลูกไม้นะครับ ต่อไปสาวนครชัยศรีด่างๆเลย นะครับ สาวนครชัยศรีด่างๆเลยอีกหนึ่งนะครับ ตะกร้านี้เบอร์15นะครับ เบอร์15นะครับ ตะกร้านี้เบอร์15นะครับ ลูกค้าจ๋าเบอร์15นะครับ ต่อไปนะครับ เบอร์16นะครับ เบอร์16นี่ก็แบบโอ้โหสุดสุดสุดจริงๆ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเพชรอุดมทรัพย์ต้นนี้ใครได้ไปคุ้มเลย เพราะว่าถ้าขายแยกต้นนี้ประมาณ450 บาท เห็นไหมด่างคือแบบด่างเทพๆเลยนะครับ เพชรอุดมทรัพย์ สาวเพชรบูรณ์นะครับ โตขึ้นมันจะออกชมพูสวยหวานนะครับ เม็ดเตียวสวยเลย สาวเพชรบูรณ์นะครับโอ้โหวันนี้คือลูกไม้ด่างนะครับ เห็นไหมป้ายด่างเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้พรกนกเปิดหน้าด่างแล้วครับ สวยมากนะครับ พรกนกนี่พรกนกนี่ก็ต้นละ400-500แล้วครับ ตะกร้านี้เป็นพันเหมือนกันนะครับ เบอร์16นะครับ เบอร์16ชอบเบอร์16บอกมาได้นะครับ เบอร์16ต่อไปเบอร์17นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะลูกค้าจ๋า เบอร์17เบอร์17นะครับ ต้นไม้มันใหญ่มาก ขยับกล้องนะครับ ตัวนี้ด่างนะ ไม่ใช่ไม่ด่างนะครับ สาวนครชัยศรีตัวนี้ด่างนะ1ต้นนะครับ เพชรราชาด่างๆเลยนะครับ เพชรราชาด่างๆเลย1ต้นนะครับ โอ้ใครได้คุ้มเลย เบญจรงค์น้ำทองนะครับ ขออนุญาตยกกล้องขึ้นให้ดู เบญจรงค์น้ำทองรู้ไหมว่ามีหน่อขึ้นมาประมาณ2หน่อ3หน่อแล้วด่างทั้งนั้นเลยดูหน่อนะครับ นี่นะเบญจรงค์น้ำทองนะครับ แล้วอันนี้คือลูกไม้ด่างนะครับ เห็นไหมด่างๆเลยนะครับ ใครได้คือคุ้มเลยนะครับ แต่ละตะกร้าเนาะ ตะกร้านี้เบอร์17นะครับ ตะกร้านี้คือเบอร์17ใครจะเอารีบทักมานะครับ เบอร์17สวยมากนะครับ ตะกร้าสุดท้ายนะครับ ตะกร้าสุดท้ายคือเบอร์18เบอร์18นะครับ เบอร์18นั้น เศรษฐีเพชรบูรณ์ต้นนี้พี่คุ้มแล้วนะ เพราะเศรษฐีเพชรบูรณ์ขายอยู่ต้นละ990 บาทนะครับ ต้นเนี้ยขายแยกต้นเดียวก็990นะครับ ต้นที่2คือ สมบัติสยามป้ายสวยๆเลยนะครับ สมบัติสยามป้ายสวยๆเลยนะครับ รอฟังราคานะตะกร้าที่ 18 นะ เฮงเฮงเฮงสวยมากนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือ อันนี้น่าจะเป็น กิ่งทองใบหยกนะครับ กิ่งทองใบหยกนะครับ ด่างสวยมาก ตะกร้านี้นะครับ ให้อยู่ที่350 บาท ตะกร้าที่ 18 ตะกร้าเดียว นะครับ ตะกร้าที่ 18 นะ350นะครับ ถ้าให้คิดเป็นมูลค่านะ ต้นนี้คือ 990 แล้วนะครับ เศรษฐีเพชรบูรณ์นะ อันนี้ก็ต้นละประมาณ 450สมบัติสยามป้ายนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ 450 โอ้ ต้นนี้ตกประมาณเกือบ 2,000 บาทนะครับ ถ้าขายแยกนะ วันนี้ใครรับนะครับ ตะกร้าที่ 18 รีบทักมา มีตะกร้าเดียวให้ราคาที่ 350 ตะกร้านี้ไม้มีมูลค่าสุดๆเลยนะครับ ลูกค้าจ๋านะครับ ตะกร้านี้ตะกร้าที่ 18 นะครับ 350 บาท มีอยู่ตะกร้าเดียวนะครับ นอกนั้นตะกร้าละ 290 นะครับ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 17 นะครับ ให้ตะกร้าละ 290 นะครับ มีตะกร้าเบอร์ 18 เท่านั้นนะครับ แต่ให้ไปในตะกร้านะครับ ให้ไปในตะกร้า 350 บาทนะครับ มีอยู่ตะกร้าเดียวเท่านั้นนะครับ ลูกค้าจ๋าใครเห็นคลิปแล้วรีบทักมาคุ้มสุดๆ คุ้มสุดๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดขอเป็นเพื่อนไว้เลยนะครับ ส่วน ID Line ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ และเบอร์โทรนะครับ ลูกค้าจ๋า ถ้าไม่ได้ก็ดูใต้คลิปนะครับ ผมจะแปะ ID Line กับเบอร์โทรไว้อีกทางหนึ่งเนาะแปะไว้นะครับ อยู่หน้าจอก็ได้ดูใต้คลิปก็ได้นะครับผมช่องทางการติดต่อเนาะแอดไลน์มาส่งรูปมาหรือจะโทรก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปได้เลยนะครับ 0654550265 นะครับ 0654550265 นะครับ โทรได้นะครับ ส่วน ID Line นะครับ ไม่ได้แอดจากเบอร์โทรนะครับ แอดจาก ID นะครับ แปะไว้ที่หน้าจอให้แล้วนะครับ cc198831 นะครับ ID Line นะครับ หรือนะครับ ดูใต้คลิปได้นะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรีบทักมานะครับ รีบทักมานะครับ ของนะครับ มีจำนวนจำกัดมี 18 ตะกร้าเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคาแบบนี้ เพราะแต่ละตะกร้านะครับ ไม่ต่ำกว่าราคาหลักพันเลยนะครับ ผมมีตะกร้านี้นะครับ ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ถ้าขายแยกเนาะอันนี้ปล่อยให้ที่ 350 บาทเท่านั้นนะตะกร้าเดียวใครไวใครได้ตะกร้านี้ใครได้คือสุดๆนะครับ ขอบพระคุณครับบัตรสวัสดีครับผม